สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยพามาพบกับนี่เลยเจ้า Honda Civic FK นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Hatchback นะคะ เป็นตัว 5 ประตูเนาะ ถ้าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านได้นะคะ ตัวนี้นะ แต่ว่า ถ้ามาอยู่กับปุ้ยแล้วบอกเลยว่า ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1,500 เทอร์โบนะคะ FK ตัวนี้นะ มาเริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าที่เป็นเงาเงาสีดำเป็นเงาดำนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นกระจังด้านล่าง กระจัง ข้างหน้าด้านกระจังหน้านะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวรังผึ้งนะคะ เป็นตัวรังผึ้งแบบนี้นะคะ ไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED แล้วนะคะ LED projector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนั่นเองนะคะ มาด้านข้างนะคะ เจ้า Civic FC ตัวนี้นะ F ขอโทษเจ้า Civic FK ตัวนี้นะคะ จะมีชุดแต่งของเขาเลยนะคะก็คือจะเป็นชุดแต่งของโม ดูเป็นชุดแต่งของโมดูโอนั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่งจากศูนย์แท้นะคะ คือบอกเลยว่าแค่ชุดแต่งก็แพงมากนะคะ รถมือสองนะคะ เราไม่ต้องดูอะไรมากเลยหนึ่งดูไมล์ ดูสภาพรถนะคะเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟฝั่งให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Keyless นะคะ ก็จะมีปุ่มกดให้เนาะอันนี้ดูล้อเลยเป็นล้อเป็นโมดูโลขอบ 17 นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ สีดำนะคะ ส่วนมาด้านหลังนะคะเนาะด้านหลังของเรา FK จะเป็นตัว Hatchback ด้านหลังก็จึงสามารถเปิดได้นะคะนี่ไฟเลี้ยวก็โฉบเฉี่ยวมากนะคะ คือมองมาแป๊บเดียวคือมองเห็นแต่ไกลเลยว่าเป็นเจ้า Civic FK อย่างแน่นอนนะคะนะ กันชนท้ายนะคะ มีกันชนท้ายให้เนาะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังนะ แล้วก็มีไฟทับทิมดวงที่ 3 ให้นะคะ เจ้าแฮชแบ็กนะคะ จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเนาะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ให้นะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ มีครีบฉลามให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวมาลองเปิดข้างหลังดูค่ะ คือบอกได้เลยว่ากว้างมากนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเราสามารถ ถอดแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะพับเก็บได้นะคะ จะเอาไว้มุมฝั่งนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังพับเบาะได้ด้วยนะคะ FK นะคะ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะตัวนี้ มันก็สามารถแกะแล้วก็เปิดนะคะเดี๋ยวนะไปดูก่อนนะ นี่ ก็จะมีด้านล่างอีกนะคะ อุปกรณ์เนาะนี่อุปกรณ์ นี่ เดิมๆเลยนะคะใหม่มากนะคะเหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่ให้พร้อมเนาะ ค่ะ คือเราบอกได้เลยว่ารถร้านเรานะคะรับประกันเลยนะคะชนหนักน้ำท่วมเปลี่ยนเครื่องไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ คือใคร คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาเจ้า Civic FK อยู่นะคะมาเลยเข้ามาหาปุ้ยได้เลยนะคะที่ PS Auto สาขาบ้านสวนนะคะ นี่ค่ะ คือก็จะมีกันสาดให้ด้วยนะคะ FK ตัวนี้ก็จะมีกันสาดนะคะไงบ้างสวยๆกันเลยนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะตรงจุดนี้อีกหนึ่งจุดเนาะ เรามาดูภายในกันนะคะภายในก็จะเป็น Kevlar นะคะ Kevlar แล้วก็จะเป็น หนังนะคะ เป็นหนังตรงนี้นะคะแล้วก็ มีช่องใส่แก้วให้นะคะแล้วก็จะมีลำโพงของอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม กดนะคะปุ่มกดให้ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะเบาะไฟฟ้า เดี๋ยวปุ้ยจะลองสตาร์ทนะคะโอเค เราเข้ามานั่งกันข้างในละ ลองสตาร์ทก่อน สามารถ เลื่อนได้เลย นี่ตัวนี้จะเป็นจอ touch screen นะคะจอ touch screen เปลี่ยนภาษาได้นะคะ touch screen เปลี่ยนภาษาได้นะมีช่องแอร์ให้นะคะตัวนี้ อาจจะมืดนิดนึงเปิดไฟก่อนโอเคมีช่องแอร์ให้นะคะแล้วก็คันเกียร์จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีโหมด Econ ให้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะคะตัว P เบรกมือนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะมีช่องใส่แก้วให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งผู้โดยสารนะคะตัวนี้นะคะตัว FK ตัวนี้จะมาด้วยเบาะหนังจะมาด้วยเบาะหนังนะคะแล้วก็ ภายในเป็นสีดำหมดเลยนะคะเป็นสีดำแล้วก็จะมีแอร์ให้การเก๋งให้อีกหนึ่งจุดแล้วก็ด้านหน้าอีกสองจุดตรงนี้นะคะ ไฟกลางเก๋งนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะม่านบังแดดให้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นจอ นะคะนี่ก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะหุ้มด้วยหนังอย่างดีเลยนะคะแล้วก็จะมีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ จะมี option ต่างๆตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีปุ่ม Cruise Control นะคะ แล้วก็มีชิปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่า เลิศมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ 1,500 cc จะเป็น Civic Turbo Hatchback นะคะ เครื่อง 1,500 นะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2017 นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ผู้โดยสารนั่นเอง อาจจะดูมืดนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพามาชมด้านหลังกันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นข้างหลังของผู้โดยสารนะคะ ก็นั่งได้3คนถามว่ากว้างไหมกว้างมากนะคะ อาจจะดูมืดหน่อยนะคะ ตัวนี้ กว้างมากแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีที่พักแขนให้ ที่พักแขนให้ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ เรามองจากข้างหลังเลยคือนั่งแบบสบายมากค่ะ นั่งแบบสบายมากเลยนะ มาเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะนี่ห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆนะคะนี่ให้ดูเลยค่ะชัดเจนนะคะ น็อตทุกตัวนะคะยังอยู่ครบเนาะแล้วก็ไม่มีการขาดอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้ก็จะมีแผ่นรองเครื่องด้วยนะคะ ห้องเครื่องสะอาดมากนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนอยากเข้ามาชมก็เข้ามาชมได้นะคะที่ PS Auto สาขาบ้านสวนนะคะตัวนี้เนาะของเรานะคะมีหลายช่องทางในการติดต่อมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจทางไลน์นะคะทางวันทูคานะคะแล้วก็คือได้หลายช่องทางเลยที่เราจะติดต่อกันนะคะ นี่ค่ะมองกันชัดๆเลยนะคะ คือสวยมาก ห้องเครื่องสะอาดเรียมนะคะ ตัวนี้เป็น4สูบ เป็นไงบ้างชอบกันไหมเอ่ย ก็คือดูกันจุใจไปเลยนะคะ เดี๋ยวลงก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะก็คือเป็นเจ้าHonda Civic FK นะคะเครื่อง 1,500 นะคะเป็นตัวเทอร์โบนะคะเนาะราคาจะไม่แรงนะคะราคาอยู่ที่ 829,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจหรือคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ